MOM CLUB
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนได้นะคะในรายการ MOM CLUB ค่ะรายการของผู้หญิงนะคะกับบทบาทความเป็นแม่ด้วยสองมือแม่นี้ที่สร้างโลกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ สิบสาม เมษายนค่ะ ถือว่าเป็นวันสงกรานต์เลยนะคะ ก็ต้องขอทักทายสวัสดีแบบไทยๆ ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าวันนี้ทุกคนต้องชุ่มฉ่ำสนุกสนานกันแน่ๆเลย
อืม นี่หนูไม่กล้ากระโดดกระเดกเลยอะ
ทำไมอะคะ
เมื่อกี้เปิดรายการปุ๊บแล้วเพลงขึ้นพูดแบบช้าลงนิดนึง
<laughs>
หนึ่ง step
หนึ่งสเต็ปไงได้ยินเพลงแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันทำให้เขาเรียกว่าชีวิตของเราดู slow life ลงถูกป่ะนะ ดูแบบว่านิ่งๆสงบเย็น
อืม หนูก็จะราดน้ำพี่เบาๆตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอให้พี่ได้เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ที่สำคัญเลยคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะถึงแม้จะเป็นวันหยุดค่ะ
ค่ะ
แต่รายการของเรากลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง MCOT Family สิบสี่ แห่งนี้ค่ะ ที่สำคัญสามารถชมรีรันได้ ช่วงเช้าๆอาจจะแบบว่าไปวัดไปนี้ยังไม่ได้ชม
ค่ะ อ่า
ก็สามารถไปชมได้ตอนเย็น แต่ตอนนี้พบกับเราแน่นอนสดๆแบบนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ในชีวิตการทำงานพี่ออนตุกเชื่อว่าต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของนางสงกรานต์มาหลายครั้งแน่ๆเลยอ่ะพี่เคยทำงานอย่างนี้กี่ครั้งหนูไม่เคยเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งมีอยู่ธีมหนึ่งเขามีแบบเอานางแบบไปเป็นนางสงกรานต์ที่สนามหลวงอะไรอย่างเงี้ยของพี่นี่น่าจะเยอะ
ค่ะ ก็ เริ่มต้นเนี่ยเริ่ม อ่า พี่นะคลุกคลีมาก เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเราเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ ช่วงสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของทางเชียงใหม่ถูกไหมคะ ก็จะมีแบบว่าสาดน้ำแล้วก็มีดำหัว
อ๋อ แล้วเรื่องตำแหน่งอีกอ่ะ
ก็ไปร่วมร่วมขบวนแห่
อ๋อ
แรกๆก็ไปฟ้อนเป็นนางนางรำนำขบวน แล้วพอจบมหกประกวดนางงามสงกรานต์ปีสองพัน
อันนี้พูดนี่คือที่พูดมานี่ตั้งแต่มัธยมเลยเหรอคะ
จริงๆก็จบมหก
หนูนึกว่าเริ่มหลังเป็นนางสาวไทย
ไม่ตั้งแต่ก่อนตอนตอนเรียนเลย
โอ
มีแบบว่าถือป้ายเดินนำขบวนในนู่นนี่นั่น
้
แล้วก็พอตอนประกวดนางงามเริ่มประกวดครั้งแรกก็คือเวทีนางงามสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
อ๋อมีประกวดนางสาวสงกรานต์
แล้วก็ได้นางงามสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ก่อนได้นางสาวไทยเหรอ
ใช่ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ บอกมาว่านะคะ ประกาศค่ะว่านางสงกรานต์ปีนี้นะคะ ทรงนามว่ามณฑาเทวีค่ะ
อื
ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกจำปา
ม
อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ ภักษาหารนะคะ นมเนยค่ะ พระหัตถ์ขวาทรงเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จสายญาติลืมเนตรค่ะ มาเหนือหลังคัสพรหรือว่าลาเป็นพาหนะนั่นเอง
อันนี้เป็นคำบรรยายอะฟังแล้วเหมือนกลอนมากเลยอะคือคำมันเพราะไปหมดเลยเน่อะ
<chuckles> ใช ใช่ค่ะ เพราะนี่ก็คือแบบว่าอย่างเอ่อพาหุรัตน์เนี่ยนะคะ
เออ อ่าคืออะไรคะพี่
ก็คืออุบะตุ้งติ้ง
อ๋อพาหุรัตที่เราไปซื้อของกันจริงๆแล้วหมายความว่าอุบะเอาเพิ่งเพิ่งรู้ความหมายเลยอะอ๋อ
ตุ้งติ้ง ไม่ใช่ เป็นอุบะที่ห้อยสำหรับแบบว่า
เรียกว่าทรงพาหุรัต
อ่าพาหุรัตน์แล้วก็เป็นดอกจำปา
อืม
อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ก็คือเครื่องประดับไพฑูรย์สีเขียวอ่อนนั่นเอง
ค่ะ อ๋ออัญมณ
ใชี่
โอ้ซึ่งก็เป็นคำทำนายนะคะทำนายว่าวันพุธเป็นวันมหาสงกรานต์
ค่ะ ใช่
ท้าวพระยาจะได้เครื่องบรรณาการมาแต่ต่างเมืองวันพฤหัสบดีเป็นวันเนา
ค่ะ
ลูกไม้จะแพงวันศุกร์เป็นวันเถลิงศก
ค่ะ
พ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายก็ไปค้าขายในประเทศต่างๆจะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทองแล้วก็มีความสุขเป็นอันมากแลนางสงกรานต์ใส่ญาติลืมเนตรหมายความว่านอนลืมตาประชาชนก็จะอยู่เย็นเป็นสุขของคำทำนายดีอะ
ค่ะ เรื่องราวคำทำนายแบบนี้
รู้สึกว่าปีนี้ประเทศเราจะอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุ่
ใช
ขดีเอ่อ กินอิ่มนอนหลับค้าขายทำมาค้าขึ้นอุดมสมบูรณ์แล้วก็นอนหลับสบาย
นะเราก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นสาธุเลยแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะคะช่วงสงกรานต์นี้เขาก็รณรงค์ว่าถ้าเป็นไปได้การรดน้ำไปสาดน้ำกันก็ใช้น้ำให้ประหยัดประหยัดเพราะว่าเรื่องของน้ำภัยแล้งกำลังมาเลยทีเดียวเชียว
สาธุ ค่ะ อ๋อปีนี้เรื่องของภัยแล้งก็เด่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอทีมงานคะขอน้ำมารดน้ำดำหัวพี่ออนเลยค่ะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
ในฐานะที่โตกว่านิดนึง
เขาเขาให้ดำหัวตอนหกสิบค่ะยังไม่ถึงยังไม่ถึง
พูดจริงป่ะเออคำว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นี่หมายถึงผู้ใหญ่ที่โตหกสิบพวกเราก็สาดกันเต็มที่เลยนะคนรุ่นใหม่
จริง คือ ไม่ปกติแล้วเนี่ยจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่อายุขึ้นเลขหกไปแล้วถึงจะรดน้ำดำหัว
อ๋อ อ่ะปีนี้รอด
แล้วก็ขอบอกก่อนว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยนะคะไม่ใช่เราไปให้พรผู้ใหญ่นะเราเนี่ยให้ผู้ใหญ่
น้องยังดำไม่ได้ ไปรับ
ไปคือเราเนี่ยไปขอขมาแล้วให้ผู้ใหญ่นะให้พรเรา
พี่ออนโตกว่าตุ๊กแค่นิดเดียวแหละค่ะปีสองปีแต่เอาพรมาเดี๋ยวนี้อยากได้
<laughs> ขอให้ลูกเป็นเด็กที่น่ารักแล้วแม่ตุ๊กเป็นแม่ที่แบบว่ามีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขมากๆมีสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเพราะสามารถทำเงินทำงานได้ตลอด
โอ้ย ดีจัง โอ้ย ใช่ใช่ใช่สาธุขอให้พรกลับคืนพี่ออนร้อยเท่าพันเท่าค่ะ
นะ ขอบพระคุณค่ะอ่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆในรายการเช่นกันจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
Mom's room.
ในช่วง Mom's Room วันนี้พบกับคุณแม่แอร์กับการแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูก ผ่านเพจที่มีชื่อว่า the lovely air dot com ครับ Mom Care คุณแม่ฝากถามมาว่า ลูกอายุ หก เดือนแล้ว แต่ยังติดเต้านมแม่อยู่ อยากให้ลูกทานนมจากขวด แบบนี้จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร Mom's Beauty วันนี้จะไปรู้จักกับวารีบำบัด กิจกรรมการดูแลตัวเองสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ครับ และปิดท้ายด้วย Mom Share ไอ ที เราจะมาแนะนำเทคโนโลยีที่สามารถวัดค่าต่างๆของร่างกายสำหรับทารกตัวน้อยมาฝากกันครับ
Mom's room.
ค่ะและนี่คือ Mom's Room ช่วงที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นคุณแม่ที่คลุกคลีใกล้ชิดอยู่กับลูกค่ะจนเป็นที่มาของการตั้งเพจนะคะในการดูแลลูกเธอนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาลงในเพจที่มีชื่อว่า the lovely air dot com ด้วยนะคะวันนี้เธอจะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ในการดูแลลูกให้เราได้ฟังกันด้วยละค่ะ
ต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันสงกรานต์กันเลยดีกว่านะคะคุณแม่แอร์ค่ะคุณแม่จริยาพรวงศ์สวัสดิ์นะคะคุณพ่อฟิล์มคุณพ่อพีสินนะคะพงวราภาแล้วก็น้องน้อยสองคนค่ะเด็กหญิงวราภาเด็กชายวรานะคะพงวราภาหรือว่าน้องดีดี้กับน้อง
ค่ะ บู
ลูฟ
ใช่
ลูฟ
น้องลูฟแบบพิพิธภัณฑ์ลูฟเลยใช่ไหมคะนี่ดูจากชื่อนะคะคุณผู้ชมรอเรือสระอูฟอฟันวอแหวนรอเรือการันเขียนกันอลังการทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
น่า
สวัสดีทั้งครอบครัว
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ ขออนุญาตกล่าวสวัสดีแบบไทยๆสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะวันนี้
ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณมากๆเลยมาร่วมรายการกับเราถึงแม้จะเป็นวันหยุดก็ตามอ่ะวันนี้เรื่องราวดีๆเพราะว่าอย่างที่คุณแม่บอกไว้ว่าเป็นคุณแม่ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดด้วยขออนุญาตถามก่อนคนโตเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ
แนะนำตัวกันก่อน
กี่ขวบลูก
คนนี้น้องน้องดีดีใช่ไหมคะกี่ขวบแล้วลูกรู้ไหม
ค่ะ น้องดีดี้ค่ะสองขวบ สองขวบสี่เดือนค่ะ
หน้าเนื้อนี่ถ้าโตมานี่ก็ทำ
อืม
<chuckles>
คางนะเนี่ย สวยเชียคางแหลมน่ารักลูก
<laughs> นะ
แล้วคนนี้อะคะ
คนนี้ชื่อลูฟค่ะอ่าหนึ่งขวบค่ะเพิ่งครบหนึ่งขวบใช่ค่ะหัวปีท้าย
อุ๊ยหัวปีท้ายปีเลยเหรอคะนี
อืม
ปีเล่ย
แต่เห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองตั้งครรภ์จนมารู้อีกทีท้องสี่เดือนแล้วทำไมอย่างนั้นล่ะคะคุณแม่
ก็คือเป็นปกติเราจะเป็นคนที่มีประจำเดือนมาแบบเอ่อไม่ค่อยปกติเท่าไรก็จะมาแล้วก็แบบแล้วเราก็เที่ยวเยอะ
อ๋อ ค่ะ
เที่ยวเที่ยวเที่ยวช่วงนั้นก็เที่ยวเยอะมากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนไม่ได้สนใจตัวเองมากอะไรขนาดนั้นเฮฮาปาร์ตี
อืม
จนกระทั่งแบบเอ่อไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนก็เห็นว่าเรารู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนไปนะรู้สึกว่าอวบขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าทานอาหารแบบรู้สึกว่าเหมือนเหมือนคนท้องเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยทัก
ค่ะ ค่ะ เอร็ดอร่อย enjoy อืม
บางอย่างเหม็นบางอย่างทานเยอะ
ใช
กำลังจะแซ่วว่าที่ไม่รู้ตัวว่าท้องสี่เดือนเนี่ยผอมใช่ไหมดิฉันที่ท้องวันเดียวก็อวบเชียร์กำลังจะแซวเพิ่งมาอวบตอนสี่เดือนดูสิ
<laughs> อา
<chuckles>
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีอาการอะไรบ่งบอกว่าเรามีอะไรผิด
ไม่มีค่ะ
ไม่แพ้
ไม่ไม่ค่ะก็รู้สึก
ปกติในร่างกาย
ไม่ง่วงเลยเหรอคะ
พะอืดพะอมแต่ว่าอืมไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้น
พี่ออนเป็นไหมพอรู้ว่าท้องชั่วโมงเดียวง่วงมากเลยอะจริง
อา เนาะ
มีแพ้บ้างนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากรู้ไปประมาณเดือนที่ห้าเดือนที่หกอะค่ะก็เริ่มมีอาเจียนเริ่มมีอะไร
ค่ะ
ๆนั่นไง
แต่ก็ไม่เยอะ
อืม
พอรู้ปุ๊บ
พอรู้ปุ๊บท้อง
แต่ก็ไม่เยอะอะค่ะค่ะ
ว่าท้องก็ ก็เริ่มมีอาการ
พอรู้ว่าท้อง
แต่พอทราบว่าท้องหลังจากสี่ห้าหกเดือนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาแล้วแพ้ยังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่อาการแพ้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ คนแรก
ก็ ก็ปกติครับ ก็อาเจียน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทานอาหารบางอย่างที่เราเคยทานได้ก็กลับทานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
อะฮะก็แต่ก็พยายามกินแต่ไม่ได้แพ้แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะๆ อืมแล้วพอรู้ว่าท้องคุณพ่อได้ดูแลภรรยายังไงบ้างคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเที่ยวไปนู่นนี่นั่นกับเพื่อนตลอดเลยพอรู้ว่าท้องคุณพ่อมีห้ามหรือว่ามีให้ทำอะไรเป็นกรณีพิเศษไหมคะเพื่อที่จะดูแลครรภ์ดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
เราก็ยัง ก็ยังเที่ยวกันอยู่นะครับ
ก็ยังเที่ยวกันอยู่
แต่ว่าก็ ก็จะระวังมากขึ้นครับเที่ยวแบบ
ค่ะ
อืม
ไม่ ไม่ แอดเวนเชอร์ มาก
อืม
ไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ
ค่ะ
อะฮะ
แต่ก็แล้วก็บำรุงตัวเองปกติท้องก็เป็นไปด้วยดีทั้งสองครรภ์ไหมคะพอมาคนเล็กมาแพ้ไหม
ค่ะบำรุงปกติใช่ค่ะ อ่า คนเล็กคนเล็กแพ้ค่ะแพ้มากกว่าคนโต
อ๋อโอ้จ้ะจ้ะคนเล็กจ้ะ
แต่คนคนแรกเนี่ยจะมีปัญหาคือตอนท้องเอ่อจะมีปัญหารกเสื่อมแล้วคือต้องคลอดก่อนกำหนด
อ๋อคนโตเลยเหรอคะตอนคนแรก
คนแรกอ๋อ
ใช่ค่ะคนแรกเลย
ท้องแรก
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
ค่ะคนแรกเลย
เสื่อมยังไงตอนอายุเท่าไหร่คะ
ก็คือเอ่อตอนอายุครรภ์เริ่มประมาณสักเจ็ดเดือน
อืม
เจ็ดเดือนนิดๆอะค่ะก็คือรกอย่างที่ทราบกันคือรกเนี่ยจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเป็นทางทางเดินอาหารระหว่างแม่กับลูกเป็นสำคัญ
ทางส่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบอ่าส่งขับถ่ายเกี่ยวกับของเสียจากลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อะฮะแล้วทีนี้ถ้าเกิดรกเสื่อมเนี่ยมันก็จะทำให้อ่า
ค่ะ
อาหารมาเลี้ยงลูกไม่ดีทำให้การเจริญเติบโตของลูกในครรภ์มันไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทราบจากตอนไปอัลตราซาวด์ที่คุณหมอนัด
ก็คือคุณหมอก็มอนิเตอร์มาตลอดตั้งแต่เดือนที่หนึ่งจนจนมาเรื่อยๆเลยนะคะ
เออๆค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาหมอตรงตามเวลาตลอดทีนี้เอ่อ มีอาการท้องแข็ง มีอาการท้องแข็งอยู่เรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ่อยมากซึ่ง
อืม
บ่อยกว่าคนปกติ
ใช่ ซึ่ง อ่า
โอ้ จะนั่งตักแม่มั้ง ใช่ไหม
อ้าว ลูก
นี่ขวบหนึ่งเรียกขนาดนี้แล้ว
<chuckles>
เนาะ
เนาะ เนาะ เด็กสมัยนี้ไวมาก
อาโอเคนั่ง ๆ ๆ ก็ ก็ท้องแข็งบ่อย แล้วก็คือ เอ่อ คุณหมอบอกว่า อายุครรภ์ประมาณนี้ยังไม่น่าท้องแข็งบ่อย คือมันเริ่มมาตั้งแต่ประมาณ
อืม
หก เดือน ห้า เดือน ปลาย ๆ ห้า เดือน เข้า ๆ หก เดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หมอก็เลยมอนิเตอร์มา
อืมแล้ว
แล้วพอมี พอถึงวันที่อาการหนักเลย ก็คือปวดตัวไปหมดทั้งตัว
ค่ะ อืม เป็นเยอะเหมือนกัน
ค่ะ เดินไม่ได้ ปวดแบบเจ็บมากแบบร้องไห้ขยับไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
เอ่อ ไปโรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็เอาเจาะเลือดตรวจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอรู้ว่ารกเสื่อมเรา เรารู้สึกไงบ้างคะคุณพ่อ
เออ
อุ๊ย
ก็ก็มันก็คือถามคุณหมอ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็คือก็กังวลบ้างครับ แต่ว่า
ค่ะ
อ่า ยังไม่ ยังไม่รุนแรง คือ คือแบบไม่ได้มีเลือดออก
อืม
ไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
ก็ ก็คือพยายามให้ไม่ต้องออกไปไหน อยู่เฉย ๆ
ให้พักเยอะ
อืม
ให้พักเยอะ
หน่อย
ๆ หน่อยครับ
อย่าซ่าใช่ไหมคะ
ทำให้เดินเยอะ
<chuckles>
แล้วก็
<laughs>
อา ๆยเออ
แล้วหลังจากนั้น แต่ก็ยัง รกเสื่อมก็ยังพยุงครรภ์ต่อไปเรื่อย ๆ เหรอคะ?
อ่าพยุงถึง
ใช่ครับ
ถึงประมาณ สามสิบสอง วีกค่ะ แล้วก็มีอาการอย่างที่บอกคือปวดท้อง
อืม
ปวดตัว ปวดไปถึงกระดูกเลย
เออ แล้วยังไงต่อคะ?
คุณหมอก็เลยจำเป็นต้องให้ผ่าออก
อืม
อ๋อ ก็ประมาณเกือบ
อ๋อ
แปด เดือน
เกือบ แปด เดือนใช่ค่ะ
เกือบแปดเดือน
อ๋อ
สามสิบสอง วีกพอดีเลยค่ะ
ผ่าน้องดีดี้ออกมา
ใช่ค่ะ
ออกมาโอเคไหมคะ สมบูรณ์แข็งแรงไหมคะมีปัญหาอะไรไหม?
อ่าน้องสมบูรณ์ดี น้ำหนักออกมา สองโลสอง
เออโอเค
ค่ะน้ำหนักโอเค แต่ก็ยังตัวเล็กอยู่
นิดหนึ่ง
ก็เรื่องระบบหายใจเขาก็ยังหายใจได้ไม่เต็มที่อะฮะ
อืม
อ๋อยังพัฒนาไม่เต็มที่เท่าไร
ก็ให้อยู่ อยู่ตู้อบประมาณ สิบเอ็ด วัน
อ๋อ
ค่ะ อยู่ในตู้อบ สิบเอ็ด
อืม
วัน
นอกนั้นก็เรียบร้อยดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วชื่อดีดี้ล่ะคะ?
ชื่อดีดี้ ชื่อเล่นเนี่ยมาจาก อ่า คุณย่า คุณย่าเขาตั้งให้
พอท้องแรกเราต้อง ต้อง ต้องผ่าคลอดก่อนกำหนด เพราะว่ารกเสื่อมแล้วพอท้อง
ใช่ค่ะ
สอง ก็เลยต้องผ่าด้วย แล้วอย่างงี้มี
ใช่ค่ะ
สำหรับท้อง สอง ปกติดีไหมคะ ไม่มีอาการ
ท้องสอง ปกติดีไม่มีค่ะ
รกเสื่อม
เพราะว่าคุณหมอก็มอนิเตอร์ค่อนข้างเยอะ แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะมีปัญหานิดหนึ่ง ก็คือว่า เอ่อ เราท้องห่างกันเพียงแค่ระยะเวลา หนึ่ง ปี ห่างกันคนท้อง หมายถึงว่าประมาณ เก้า เดือนอะไรประมาณนี้อะค่ะ
เก้าเดือนค่ะ ๆ
โอ้โฮ
แล้วคุณหมอก็จะ concern เรื่อง เอ่อ รอยผ่าเก่า รอยแผลเก่า
อาค่ะ
อืม
อ่า เวลาท้อง ท้องเนี่ย ท้องเราผิวหนังเรามันจะยืดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วคุณหมอกลัวว่าแผลมันอาจจะปริ อย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ต้องคอยดูพอครบ สามสิบหก วีก ก็เริ่มที่จะมอนิเตอร์อย่างหนัก แล้วก็พอให้ ให้พยุงครรภ์จนถึงอายุ สามสิบแปด วีกค่ะ
ก็ ก็
อืม
แล้วก็แล้วก็ผ่าออกเลย
อยู่ได้นานเลยนะอืม
แล้วที่มาของชื่อล่ะคะ
ค่ะ
ชื่อแบบว่าแปลกมาก
น้อง น้องลูฟใช่ไหมคะเป็นเพราะไปเที่ยวหรือเป็นเพราะอะไรไหมคะ?
น้อง Louvre แล้วก็แบบ อา
ใช่ค่ะ เป็นเพราะช่วงนั้นที่ที่ไปฝรั่งเศส
อืม ไปฝรั่งเศสกัน
คิดว่าน้องคงจะเกิดจากฝรั่งเศส
<chuckles> อา
อา
ค่ะ <laughs> ก็
อา เป็นทริปเที่ยว เป็นทริปเที่ยวทริปนั้น
นะ
เลยให้ตั้งชื่อว่า Louvre ค่ะก็
ค่ะ
อืม
เป็นความหมายก็คือเห็นว่าพิพิธภัณฑ์ Louvre เนี่ยเป็น เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์แล้วก็ราชวังใช่ไหมคะ
อืม
อ่า ก็คือเป็นสิ่งที่เก็บของมีค่า
เก็บงานศิลปะ อะไรเงี้ยครับคล้าย
เก็บงานศิลปะดีๆของโลกมารวมกันไว้
ๆชื่อ คล้ายๆ ชื่อคุณพ่อ ศรีสิน
อืม
อืม
แล้วสอง
อืม
คนพอไหมคะ
ครับ
หรือว่า
พอแล้วค่ะ
พอแล้วครับ
อ๋อตั้งใจ
พอแล้ว
พอแล้ว
ตั้งใจ
พอเลย
ค่ะ
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
พอตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในการดูแลลูกต้องมีเยอะแน่ๆเลย จนเป็นที่มาของการทำเพจด้วย
อ๋อ
แล้วเพจของเธอเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามากดไลค์มาตามแชร์เยอะมากๆเดี๋ยวเรามาดูกัน
เท่าไหร่แล้วคะ
ก็ยอดไลค์ก็ประมาณ
อืม
สามหมื่น
โอ
ว้
กว่าค่ะ
้เยอะแล้วนะคะ
าวอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเรื่องราว
ดูซิมีอะไรในเพจบ้าง
ในเพจเยอะแยะมากมายเลย รวมไปถึงวิธีการดูแลลูกด้วย
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
MOM CLUB.